เสื้อไข่มาดิ
คืออะไรได้เนี่ย
เยี่ยหัว
เอาเร็วเร็วเร็ว
ว่าเหมือนใจแล้ว แล้วไม่ได้คือไผ่เลยดิ
เว้ยแล้วเบิ่งแม่นแล้วเบิ่งไอ้อ้ำเลย ไปได้เมียหมอก็ได้
วันที่เท่าไหร่
23ดีนะ
วันจันทร์อังคาร ไอ้อะไรนะ อะไรราศีอะไรนะ
มีน
ไม่ได้ที่เกิดปีหมาปีอะไรเงี้ย
มาเสง
มาสิงเนี่ยอะไรวะงู
งูหน่อย
เอาเนี่ยตอนความฝันที่เองจะเข้ากรุงเทพเนี่ย เองอยากเป็นอะไร
ความฝัน
เออตอนเรียนจบมาแล้วความฝันเราอยากเป็นอะไร
ก็ว่าอยากเป็นอย่าง
เอา
อยากมีเงินอะไร
อยากมีเป็นหมอเป็นอะไรเป็นความคิดเราที่
มันไม่ได้มีความคิด
เฮ้ยมึงไม่มีความคิดเลยมึง เอาดีๆเอาเรื่องมาอย่างหนึ่ง
อยากเป็น แมน
อยากเป็นอะไร
อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ
ของธุรกิจ
อย่างหนึ่งคือคลินิก
คลินิกทำความงาม
แมน
ชีวิตเองไม่ประสบความสำเร็จหรอกเพราะว่า ไปทำความงามเนี่ยมันต้องฉีดต้องเย็บอะไรเราเป็นคนพิการเราทำไม่ได้
กำลังตั้งใจฟังเลยยัน
เราเป็นคนพิการเราเย็บ ทำไม่ได้